ສະບາຍດີເດີ້ເນາະ ມີ F C เพิ่นขอมาว่าจำแนะนำเป่าแคนขั้นพื้นฐานว่าซั่นเนาะ แล้วมื้อนี้ก็เลยได้มา มีโอกาสเนาะมา แนะนำการเป่าแคนขั้นพื้นฐานเด้อพี่น้องเนาะ F C เพิ่นขอมาว่า แนะนำการเป่าแคนขั้นพื้นฐานเด้อว่าซั่นเนาะก่อนจะเป่าแคนเฮาจะเฮ็ดแนวเลอเพิ่นว่านี่เนาะ แล้วถ้าผิดพลาดประการเลยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนำอาจารย์ที่เพิ่นเก่งก่อนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเนาะ เอาบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องก็สิมาแนะนำขั้นพื้นฐานเบื้องต้นเนาะ แคนเฮานี่มันจะมีอยู่ ฟากละแปดพี่น้องเนาะมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้ก็แปดคือกันเนาะเบื้องซ้ายมือเด้อเนาะ แล้วหลังจากนี้เลยสมมุติว่านี้เฮาเป่า แล้ววันนี้เฮาจะรู้จักว่าโน้ตมันอยู่กันเลยเนาะสมมุติว่านี่นะเราจะมาแนะนำก่อนเนาะเขาเรามีเจียกระจดเอาหรือว่ามัน บันทึกเอาด้วยเนาะ เสียงโดเนาะพี่น้องเนาะเสียงโดก็แม่น อยู่ลูกโปซ้ายเนาะลูกหนึ่งโปซ้ายแล้วก็ ลูกที่สองโปขวาเนาะโด เสียงลา บัดนี้เนาะเสียงลาอยู่เบื้องขวามือพี่น้อง ลูกหนึ่งแล้วก็ลูกที่สี่เนาะ ขั้นพื้นฐาน ขวามือเลยเนาะหนึ่งกับสี่ บัดนี้เสียงเล สามเบื้องซ้ายมือเนาะ แล้วก็อยู่ ลูกที่หกเบื้องขวามือ บัดนี้เสียงมี อยู่ลูกที่สี่ซ้ายมือเนาะแล้วก็ลูกที่เจ็ดขวามือพี่น้องเด้อจดเอาเด้อ สี่ ซ้ายแล้วก็เจ็ดขวาเบื้องนี้ขวาเนาะเบื้องนี้เนาะ บัดนี้สຽงมี บัดนี้เสียงฟ้าเนาะ เสียงฟ้ามันจะอยู่เบื้องซ้ายมือเลยพี่น้องนี่ อยู่ลูกที่ เจ็ดกับลูกที่ห้าเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หนึ่งสองเป็นลูกที่เจ็ดกับลูกที่ห้าเบื้องซ้ายมือพี่น้องนี่เบื้องใกล้ๆเลยก็ได้เนาะ เสียงฟาบัดนี้จะมีเสียงซี หรือว่าเสียงทีเนาะมันจะเอื้นต่างกันเนาะ มันอยู่เบื้องซ้ายมือลูกที่สองเด้อ หนึ่งสองเนาะลูกซ้ายมือมันสอง เรานับไปหนึ่งเบื้องขวานี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะอยู่ลูกที่ห้าพี่น้องเนาะห้า บัดนี้ยังเสียงสน เบื้องซ้ายก่อนเนาะนี่เนาะนับไปเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยู่ที่หกเนาะ เบื้องซ้ายแล้วก็บัดนี้นับเบื้องขวาไป จือคักเนาะนับโป้ไปนะหนึ่งสองสามลูกที่สามเนาะเป่า ครบบัดนี้อันนี้มันลูกเสียบมันเนาะนี่เนาะเสียบ ลูกเสียบซ้าย ลูกเสียบขวาลูกเสียบซ้ายนี่มันมันเรื่องเขาเอิ้นลูกเสียบเนาะ นี่ก็เสียงซอนนี่นี่สลัด มันจะสู่เสียบซอนนี่ก็เสียงลาเนาะ มันจะนั่นเนาะบนตัวนี้เนาะ บางคนก็มักอัดบางคนก็มักอัดก็ได้ หลังจากที่เราท่องโน้ตไดโดเรมีฟาซอนลาซีโดแล้ววันนี้เราลงมาเป่าเนาะ วันนี้เสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา ทีหรือว่าสีเนาะ เนี่ยมันจะมันจะมีนะแล้วก็กลับมา เสียงโดคือเก่า เนี่ยมันจะเนาะ แล้วมันจะเป็นโน้ตมันเนาะหลังจากเขาได้โน้ตเราก็มาลองเป่าลายใหญ่เบิ้งบัดนี้เนาะ ลองเยอะเนาะแล้วบัดนี้บางคนว่าสุดเจอเนาะบางคนติดสูตรนี่นะ บางขวามือนี่ติดลูกเสียบกับลูกนี่เนาะส่วนว่านี่มันต้องมีสร้างดออัดเนาะ บางอาจารย์เขาเจ้าคนจะบุติดเนาะคนว่าเปลี่ยนสไลด์น้อยมันยากคนว่า บางอาจารย์เขาก็ติดเนาะคือไทยสมมติว่าติดเด้อ ตอนนี้เขาติดเสียงอันมีสุกนี่ไว้อัน เป่าลายเยอะสมมติเนาะติดไว้ได้เนาะบางคนว่าส่วนเจอว่าติดเลอะนี่เนาะสมมติว่านะนี่จะเป่าเด้อ ความหมายว่าเป่านี่มันติดมันเบอร์ลูกมันขาดหรือว่าเขาเป่าลงกระยานเนี่ย นี่สมมติว่านี้เนาะ วันนี้เรามาเป่าโน้ตคือเมื่อกี้เนาะสมมติว่าเป่าลายเหยื่อส่วนโดเรมีฟาซอนลาซีโดนี่แล้วบัดนี้ ลาโดเรมีเรโดลาสมมติว่าเสียงลายเหยื่อเนาะคือว่าเดี่ยวแคนลายใหญ่ใช่ไหม วันนี้อ่านหนังสือเนาะ แล้วบางอาจารย์นี่เขาเจ้าขึ้นน้อยเมือแบบนี้ผมว่าแล้วขึ้นเสียงสูงมาก่อนเนาะ นี่เขาเอาได้แล้ววันนี้เขาก็ว่าแล้วแหละเนาะ เสียงเลกับเสียงลานี่อยู่กับเรือเขาเราไล่ถือได้นี่ นี่คือเสียงโดสมัยนี้เนาะโดนี่อยู่กับเรือเขาเราจื้อได้แล้วมันมาไล่ได้แล้วนี่ เขาว่าโอ้คักแล้วเนาะสวัสดจาดนี่มันเนะแล้วเนาะสวัสดลายเหยื่อนี่มันจะจัดนี่เนาะ มันจะจับสมมติว่า ลายเหยื่อนี่มันจะจับเสียงลามพร้อมคู่กันเนาะรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นสี่แล้วก็เสียง เสียงซ้ายก็รุ่นที่สี่เนาะก็เสียง มีเนาะแล้วก็อัดปูซ้ายแล้วก็อัดตัวนี้สตาร์ทเบิ่งเนาะ จนพอเจอกันแล้วเขามันไม่ได้เป่าเนาะ สวดเดิน วันนี้ก็ ເນ່ຍມັນຈະເປັນນັ້ນເນາະ ຄັນວ່າເຮົາໄດ້ເຮົາຈື່ວ່າໂນດມັນຢູ່ບົນເຫຼືອເນາະ ສົມມຸດວ່າຄືສຽງມັນນະ ສຽງໂດເຣມີຟາຊອນຢູ່ເລີມັນເຮົາມາຊັບເນາະ ສຽງສູງ ສຽງໂດສູງໂດຕ່ຳຢູ່ບໍ່ເຫຼືອ ສົມມຸດວ່ານີ້ບັດນີ້ເຮົາມາເປົ່າ ສົມມຸດຖືບໍ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົວຕົວຢ່າງຄືເປົ່າເພງ ສົມມຸດວ່ານີ້ນະ ອັນຄືວ່າເຮົາເປົ່າເພງສົມມຸດວ່າເນາະ ເຮົາຈະເປົ່າເພງຫຼືເພງໜຶ່ງສົມມຸດວ່າເຮົາກໍຈື່ວ່າເພງນັ້ນມັນຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ສົມມຸດວ່າເພງແບບນີ້ເຮົາຈະເປົ່າສົມມຸດວ່າສຽງນ້ອຍໆຫຼືວ່າລາຍນ້ອຍສົມມຸດນີ້ ເນ່ຍມັນຈະເປົ່າໄດ້ໝົດເນາະ ຄັນເຮົາຈື່ໂນດມັນໄດ້ແລ້ວ ຖ້າຜິດພາດປະການເລີຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ເນາະ ເພາະວ່າມີ ເອັຟ ຊີ ເພິ່ນຂໍມັນວ່າແນະນຳການເປົ່າແຄນຂັ້ນພື້ນຖານເດີ້ເນາະ ລາຍເຍີລາຍນ້ອຍ ສົມມຸດນີ້ນະເນາະ ຈາກນີ້ເລີເປົ່າເກີນລາຍເຍີນະເລີເນາະ ຄັນວ່າບໍ່ເປັນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ແຕ່ວ່າຕິດຕາມທີ່ວ່າເຂົາເຈີນັ້ນເນາະ ບ່າວສຽງແຄນແດນເມືອງພວນ ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊຕິດຕາມ YouTube ຫຼືທາງ Facebook ເນາະ ບ່າວສຽງແຄນແດນເມືອງພວນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນການສືບສ້າງສຽງແຄນມໍລະດົກຢູ່ລາວເຮົາວ່າຊັ້ນເນາະ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນການເຈີດເປົ່າແຄນດ່ຽວລາຍເຍີເນາະ ຫຼືວ່າມັນລອງໃຫຍ່ ຄືວ່າແນະນຳກັນຂັ້ນພື້ນຖານເບື້ອງຕົ້ນ ສົມມຸດວ່າສົມມຸດວ່ານີ້ລາໂດເຣມີເລໂດລາຊອນລາໂດເລໂດມີເລໂດລາເລລາໂດເລໂລດາ ສົມມຸດນີ້ນະ ເຮົາຈື່ແລ້ວເນ່ຍ ບັດນີ້ເຮົາຫົວຢູ່ກັນເລີຍເນາະ ຄ່ອຍເປົ່າກ່ອນນະ ບໍ່ເຄີຍນີ້ ຕັ້ງກົກມາ ບາງອາຈານນັ້ນເຂົາເຈົ້າຈະຕິດສຸດແລ້ວເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະແຕ່ມັນໄວໆເດ້ເນາະ ມັນຈະເປົ່າຂຶ້ນແນວເລີຍກໍໄດ້ເນາະແຕ່ຜູ້ທີ່ມັກລອງເຍອະນີ້ສົມມຸດວ່າ ເນີ້ຍມັນກໍນີ້ໄດ້ສົມບາງບາງອາຈານເຂົາເຈົ້າປ່ອຍເລ່ນໆຂຶ້ນມາເລີຍ ສົມມຸດວ່າບາງບາງອາຈານເຂົາເຈົ້າຈະເປົ່າຂຶ້ນເລີຍ ນີ້ ມາເອົານ້ອຍຂຶ້ນເນາະ ບາງອາຈານຂຶ້ນອັນນີ້ເລີຍ ບາງອາຈານຂຶ້ນອັນນີ້ເນາະບາງອາຈານກໍເລ່ນເລີຍ ແລ້ວບັດນີ້ບາງຄົນເນາະຫຼືວ່າອາຈານບາງຄົນເຂົາເຈົ້າຈະອ່ານໜັງສືກ່ອນ ແລ້ວບັດນີ້ເຂົາຈະຄ່ອຍເດີນເລີຍນະໃຊ່ໄໝ ນີ້ມັນຈະເປັນอย่างนั้นเนาะ ລອງເຍອສົມມຸດມັນຫຼາຍຂຶ້ນເນາະບາງທ່ານເພິ່ນກໍ ຈະເອົາເກີນເຍອກ່ອນບໍ່ຫຼືວ່າບາງອາຈານມັນກໍຈະອ່ານໜັງສືກ່ອນ ບາງອາຈານມັນກໍຈະເກີນເລີຍເນາະ ບາງອາຈານເຂົາເຈົ້າກໍຈະເກີນอย่างนี้เลย ບາງອາຈານກໍ ສົມບັດເພິ່ນເປົ່າຢູ່ໄທເພິ່ນຈະຂຶ້ນສຽງຕົວນີ້ເນາະ ສົມບັດອາຈານສົມບັດລາຊະມາເພິ່ນເປົ່າຈະຂຶ້ນຢູ່ອັນລາຍນ້ອຍໆຂຶ້ນມາ ເທົ່າໄຫຼ່ເພິ່ນຈະເອົາອັນສຽງລົມເພິ່ນນັ້ນ ມັນຈະເ เป็นอันนั้นเนาะ มันหลายอาจารย์เพิ่นจะเป่าแตกต่างกันพี่น้องเว้ย แต่ก็จื้อบ่ได้เนาะแนะนำมาได้สำเร็จก็อธิบายสำนั้นเด้อเนาะเพิ่นอาชีเพิ่นขอมา ว่าเฮอเป่าคำลายยือหรือว่าแนะนำการเป่าแคนขั้นพื้นฐานเนาะโน้ตแคน บัดนี้คันเฮาได้แล้วเป่าคำสำคัญมันก็เป็นบัดนี้พี่น้องเนาะใช่ว่าเฮาจื้อแล้วเนี่ยโน้ตมันเนาะ โซ่โซ่อยู่นี่จับก็เลยแด้สมมุติเขาก็นับไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะด้านนี้ก็สี่เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยได้แล้วบัดนี้เขาก็จื้อว่า มีซอนลาสว่า มีซอนลา เนี่ยคันเราได้แล้วเขาจื้อเสียงมันได้แล้วได้แล้วบัดนี้เนาะเขาจื้อเสียงโน้ตของที่ว่าเว้าไปขั้นเมื่อกี้นะเนาะเป็นเสียงโน้ต เนี่ยสมมุติเป็นอันนี้เนาะ แต่ว่าขับเสียงขวางนี่มันก็ขึ้นหลายแนวเลยพี่น้องมันบ่ขึ้นแนวเดียวบางอาจารย์ก็ บางอาจารย์ก็ เนี่ยมันต่างในมันนั้นเนาะ นะอันนั้นก็แนะนำการเป่าแคนขั้นพื้นฐานของลายยือหรือว่าโน้ตขั้นพื้นฐานการเป่าแคนเนาะ ฝากเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนคอมเมนต์มาเนาะว่าเป็นเรื่องเนาะในการแนะนำเป่าแคนนี้ เขาเจอบ่หรือบ่เขาเจอเนาะคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อบ่าวเสียงแคนสิปรับปรุงเนาะในการแนะนำเพื่อจะให้ ทุกคนเนาะสืบสร้างเสียงแคนหรือว่ามรดกโลกชาติลาวเฮาไว้โดยเฉพาะกับพี่น้องต่างประเทศเนาะพี่น้องอยู่บ้านใกล้เคียงคือไทยบ่เพิ่นก็มักเป่าแคนพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มักเสียงแคนลาวเฮาถ้าบ่เข้าเจอแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็จะไปปรับปรุงแนะนำเนาะเพราะว่าบ่เก่งแต่แต่ว่าเพิ่นขอมาว่าให้แนะนำบ่าวเสียงแคนก็มาแนะนำแนวนั้นเนาะ แล้วก็ฝากถึงพี่น้องทางอยู่ต่างประเทศเด้ออยู่ ต่างๆประเทศที่ว่าคนลาวเฮาเนาะได้ออกจากบ้านสลินงามตาไปอยู่อาศัยอยู่บ้านเพิ่นเมืองท่านเนาะได้ยินเสียงแคนเฮา ก็ฝากเนาะ ความห่วงใย อยู่เสียงแคนอยู่ก็เลยมันหันแหละคนลาวเพิ่นยังว่าไว้เนาะก็ฝากแนวนั้นขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บให้หนีเหินห่างเนาะคือดังเสียงแคน แดนเมืองพรเป่าไปแล้วพ่ายเนาะคือแคนเพิ่นว่าเนาะแล้วก็แคน ไข้หวัด หรือว่าพยาธิคือหนีไปหมดเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากนะเด้อให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย บ๊ายบายเนาะ